ถิ่นเมืองช้างใหญ่ แห่งอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์ชาวกวยสถานแผ่นดินสร้างเกียรติอานินแต่โบราณกาล ช้างเผือกสุดา อาสาของทรงราชการประเพณีร่วมกันสืบสานโบราณสถาน ตำนาน ลาขอ เชิญชวน มวลหมู่มิตรพี่น้อง มาเที่ยวท่องเมืองสุรินทร์ งามหลายปราสาทหิน นเรนดินอีสานใต้ ฝึกสร้างให้กองโลกา ข้าวสารรสโอชา งามลำค่าวัฒนธรรม แสนเลิศดำประเพณี ขอเชิญชวนมวลน้องพี่ มาเยี่ยมดอกไม้ ยาม ฮะเออ เกษตรอินทรีย์ข้าวสารชั้นดีโอชาเลือดน้ำผักกาดบ้านคำพวงประคำสวยเด่นงามตา ปราสาทพันปีกองธานีทั่วโลกคือหาชื่อเสียงกองฟ้า สรรสร้างมาแต่โบราณกาล บัวบานตาฟางศูนย์กลางชื่อเสียงลือไกลบัวบานช้างไทยที่ลือลายพันสุพรรษา ขึ้นเขาสวายประเพณีสืบทอดนานมาสวยงามทะเลสาบทุ่งกุลาพระนาวงามตาเชิญท่าน มาชม แสนยนตาเป็นรอยคุณค่าแห่งประเพณีแสนยนตาเป็นรอยคุณค่าแห่งประเพณีเป็นพิธีแห่งสายสัมพันธ์ให้หากันมันแก่ตลอดไป ได้เรื่องไกลให้กลับขึ้นมาอุทิศบูชาแด่ดวงวิญญาณเราลูกหลานพวกลูกหลานเฮ็ดบุญส่งให้น้อมดวงใจถึงผู้มีคุณ น้อมดวงใจบูชาผู้ มีคุณ เชิดชูบูชาพญาสุรินทร์ภักดีล้อมรวมชีวิตทั่วธานีเคารพศรัทธา ผ้าไหมงดงามหัตถกรรมแห่งภูมิปัญญา เสน่ห์อาทิตยางามโสภาเหลือไปไกล ห้องสีฮาลานเรื่องชื่อว่าของเมืองสุรินทร์ อร่อยน่า กินข้าวหลามบ้านท่าศิลา สินค้าหลากหลายจำจองถิ่นกัมพูชาวัดเขาศาลาพัฒนาอบรมจิตใจ สุรินทร์ถิ่นอีสานใจ สุรินทร์ถิ่นอีสานใจท่านทั้งหลายโปรดมาเยี่ยมมาชมให้สุขสมคือจังว่างไว้ให้สุขใจไปตลอดกาลให้โชคให้มาสุขคนเดือ สุขคนเด้อ ละเด้อ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากครับเก่งมากนะครับอ่ะก็
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเสียงดีอย่างนี้ครับก็คิดว่าน้องๆจะไปถึงฝันแล้วก็เป็นนักร้องมืออาชีพแน่นอนนะครับครับผมก็ขออวยพรให้น้องๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ได้ถึงฝันในเร็ววันครับผมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะก็ วันนี้ก็เรามาทำบุญเนาะได้บุญเต็มที่นะครับก็อ่าขอพรนี้นะครับวันนี้ก็ให้ทุกท่านนะครับอ่าได้มีโอกาสได้บุญร่วมบุญกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันทอดกฐินนะครับก็ถือว่าน้องหนูดีได้มามาถือว่าได้บุญอีกนะครับเนี่ยได้มาร้องเพลงให้พี่น้องแฟนเพลงนะแล้วก็พี่น้องบ้านดงขวาวเราบ้านดงขุน้อยเรานะครับได้มีการฟังเพลงจากน้องๆด้วยซึ่งเป็นศิลปินน้องใหม่เนาะน้องใหม่แล้วก็เสียงดีหน้าหน้าตาดีนะครับแล้วก็อนาคต
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
เด็ดแน่นอนครับผมอ่ะอ่ะตบมือให้น้องๆนะครับผมน้องหนูดีนะครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพระอาจารย์ ขอขอบคุณเจ้าอาวาสนะคะ ที่ให้โอกาสน้องหนูดีได้มาสั่งความมวลให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนกันละกันค่ะ โอกาสหน้าฟ้าไม่สิได้พอกันอีกค่ะ มีงานมีการเอินใส่เอินหาได้ตลอดเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะสดสดเห็นแล้วเด้ออ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านครับ ก็พิธีกรเวทีวันนี้ก็กล่าวลาเหมือนกันครับ